เฮ้ย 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 เอ๊ะเซอร์ไนท์ทำไมมาอยู่นี่ล่ะ เซอร์ไนท์เธอต้องรีบหนีไปนะ เฮ้ย โธ่เซอร์ไนท์ช่างมันเถอะน่ารีบหนีไปเงอะ จะเอาแล้วนะเมกาเซอร์ไนท์มูนฟอร์ส อ๋อ เฮ้ย นี่มัน ทำไมมาอยู่นี่ได้ล่ะ
さあ。
ฮะ เซอร์ไนท์ เธอเนี่ยเป็นคู่หูที่สุดยอดที่สุดเลย เซอร์ไนท์ จากนี้ไปพวกเราเองก็จะสุดยอดที่สุด